ก็คนที่เข้าไปเป็นแม่แกไงแกจะเอาอะไรอีก
ผมอยากให้เป็นพ่อที่ตายมากกว่า
งั้นวันหลังเวลาแกจะโพสอะไรแกก็ตั้งสถานะเห็นเฉพาะแกได้ไหมล่ะ
งี่เง่าว่ะฝุ่น
unfriend กันนะ
คุณชอบผมเพราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้ หมดงานนี้ก็ปิดจ็อบแล้วใช่ปะ
คุณจะไปมัวคิดทำไมแค่เรื่องเด็กคนเดียว เด็กคนอื่นมีคุณรับผิดชอบอีกเยอะแยะ ผมนึกว่าเรื่องนี้มันจบไปตั้งนานแล้ว
ขออนุญาตมารับกลับบ้านครับ ยังสวยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะ
ที่หลังอย่าใส่กุ้งมาอีกนะเพราะแม่เขาทานไม่ได้
คุณไม่เข้าใจชินเลยอะ
สิ่งที่ฉันทำทุกวันนี้มันน้อยมากที่จะตอบแทนความรักของแม่แก
ทำไมผมจะไม่เข้าใจคุณว่าคุณต้องการอะไร
แล้วคุณรู้เหรอว่าชินต้องการอะไรจริงๆอะ
ขอบคุณสวงสวรรค์ ให้เราได้เจอกัน ขอบคุณคนบนนั้นที่ทำให้ฉันได้พบเธอ ขอบคุณทุกเรื่องราวต้นเหตุที่ในวันนี้ฉันนั้นได้เจอ เธอ สุดที่รัก
พ่อขอกอดหน่อยสิ